แกติดกับดักฉันแล้วอยู่ในป่าแบบเนี้ยจะติดต่อใครมาช่วยไม่ได้แล้ว
มีถึงคิวพระเอกสักที
ไม่ต้องลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการเองด้วยดาวเทียมรังสี Ultra Extra Plus ความเร็วเสียง
<laughs> พวกแกไม่เหลือแน่
ไม่เหลือ
พวกมัน
สัญญาณครับ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลย
บ้าบอ
กระจอกสุดสัญญาณหมดไม่เหลือเลย
ถึงคิวพระเอกสักที
ไม่ต้องลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการเองเครื่อง hyper nano hologram ความเร็วสูง
เฮ้ย
ผมมันเสร็จหมดแน่
หมดแน่พี่
พวกมัน
เน็ตหมดครับ
เน็ตแพงไม่มีตังค์เติมละดี
ไม่เป็นไรพี่เรายังมีเครื่องสื่อสารแคนอนาล็อก
เฮ้ย
Super Pigeon Messenger
เฮ้ย
ถูกสื่อวิญญาณ
ขอพี่ขายของบ้าง ยังอีก
ไม่มีใครช่วยแกได้แล้ว
มีถึงคิวพระเอกสักที มีถึงคิวพระเอกสักทีต้องนี่ซิมไมล์
เพื่
อพวกเราทุกคนอยู่ที่ไหนสัญญาณก็แรง
คุ้มครอบคลุมทั่วไทยทั้งโทรทั้งเน็ตรองรับเทคโนโลยี 5G
กำลังเสริมเข้ามาได้เลย
ชีวิตแบบใหม่ทุกที่ทั่วไทยใช้ยังไงก็คุ้มคลิกใหม่